สวัสดีค่ะ นี่ก็คือกลับมาแต่บ้านลุงพลแล้วค่ะ มานั่งคิด นั่งคิด ว่าตายแล้วไม่ได้ขายอะไรแล้วต่อไปนี้ ถ้าลุงพลโดนจับแล้วจะทำยังไง อ่าแล้วพวกเราจะ เออ เลิกขายร้านและลงทุนไป ก็สี่ห้าพันแล้ว อืม โอ้ย ทีนี้ลงทุนไปซื้อ ถมดิน สี่ห้าพันแล้วยังไม่ได้คืนสักบาทเลย เมื่อวานนี้ได้ขายกล้วยเจ็ดสิบบาท โอ้ย ก็ได้คืนมาแค่นั้น <laughs> ขายกล้วยที่นา <laughs> ถ้าลุงพลหวยออกที่ลุงพลจะทำยังไง เออจะไม่เจ๊งหมดตลาดหรือคะ โอ้ย ทำ ทำยังไงเป็นอย่างนี้เนาะ คน ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปบ่ อืมลุงพลแกก็ ทำใจแบบสบาย เพราะแกบริสุทธิ์เนาะ คนที่บริสุทธิ์ก็ ทำใจแบบสบายอยู่แล้ว แต่ว่าทำไมถึงมีแต่เรื่องรุมเร้ากับแก เดี๋ยวเรื่องนู้นเดี๋ยวเรื่องนั้น โอ้อย่างนี้แหละเนาะที่เขาว่าสร้างพญานาคมันต้องมีอุปสรรค ถ้าจะศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีอุปสรรคเยอะ ถ้ามีอุปสรรคเยอะยิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก อืม คงจะใช่ สิ่งที่จะศักดิ์สิทธิ์มากคือ มีอุปสรรคมาก เท่าไหร่ยิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเท่านั้น น่าจะเป็นจริง ถ้าลุงพลโดนหวยออกที่ลุงพล แล้ว <clears throat> ลุงพลจะ มีคนประกันลุงพลไหมเนาะ เราก็คิดอีกจุดนี้ เออ แต่ไปถามลุงพลแล้ว เมื่อกี้นี้ลุงพลเป็นไง ลุงพลบอกว่า สบายใจไม่มีปัญหา เดี๋ยวค่อยสบายใจหน่อย ก็สบายใจแกหน่อย แกก็หน้าบานอยู่ หน้าไม่ได้เศร้า อืม หวยออกที่ลุงพล ลุงพลจะรับได้ไหมอ๋อ ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราไม่ เราคือคนบริสุทธิ์ ใช่ นี่คืออุปสรรคของการสร้างพญานาคใช่ไหม อาจจะใช่ ถึง จะมีปัญหา ต้องมีปัญหาอยู่ดี อืม แต่ก็คงจะ ลุล่วงไปได้ดี เพราะคนทำดีต้องได้ดี มันต้องอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้ายังไงก็ถึงแม้คนไม่เห็นเทวดาก็ต้องเห็น ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ